ตามโตเจอแล้วพี่น้อง รถยายวันดีมาจอดอยู่นี่ ข่อยว่าแล้วเพิ่นต้องมาหาพี่นั่นยายนั่นรถยายวันดี อันนี้รถยายไพวัลย์ ตัวนี้รถยายวันดีพี่น้องเนี่ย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 รถยายวันดีคือเก่งแต่มาผู้เดียวพี่น้อง ปาดปาดปาดคือเก่งแท้คือเก่งแท้ไปไปไปเพิ่นหูอยู่บ่ยายไพวัลย์มาพี่น้อง กดออด เฮ็ดหยังกันอยู่เนาะ
เหนียว
เฮ็ดหยังกันอยู่เนาะ <laughs> พ่อแล้วพ่อโตแล้วพ่อโตแล้ว
โอ้ย สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องโอ้ย ยายไพวัน เออโห คอยตักใส่ถุงให้เจ้าเลยนะ
จะจะกลับแล้วเตี่ย
เดี๋ยวคอยก็จะกลับเลยด้วยคอยมาจะสิบเอ็ดโมง
มาหยังแต่เว้นแต่เวียงแท้
โอ้ยเขาหูว่าเจ้ามากข่อยบ่ฝ่าเลยได้ข่อยมีย่านรถติดอยู่
ว่า
เออไปเลยงั้นไปเลย
ข่อยว่าจะ
คนก็ขับรถเก่งๆ
ข่อยว่าจะไปหาเจ้าแหละข่อยไปเอาบักฮุ่งไปให้เจ้า
บ่
เออวันนี้ข่อยว่าวันนี้บ่อยู่บอกวันนี้ไปบ้านนั่นว่าซั่นข่อยก็เพ่นเลยแหล้ววะ
เอาก็ที่เขียนไปไม่ได้เห็นดูหรอก
เห็นเห็นดูอ้าวสวัสดีค่ะยายนาน
มันไม่ดูมือถือ
สวัสดีค่ะแหม
เอ้ยวัน
เนี่ย
ทำกินนี่กินเป็ดถึงหมด
เนี่ย เนี่ยใส่ถุงไว้ให้เจ้า
วาดมันคือหนาหักแท้
ใส่ถุงพี่นัทบอกใส่ถุงเตรียมตามพี่นัทก็ตักแล้ว
ก็เลยต้องเอาตีนเป็ดออกมาเอาปีกเป็ดออกมาเพิ่ม
เหรอ อือหื
โหแซ่บแซ่บ
อ
ทำกินเลย
บ่
ทำยังไง
เอ๊ะ
แทะปีกเป็ดแทะตีนเป็ดแซ่บ
อุ้ยอร่อยเป็ดอร่อย
เขาบอกมันไม่มาพี่นัทบอกมันไม่มา
บ่
เดี๋ยวพี่นัทจะตักใส่ถ้วยคอยใส่ถุงเตรียมไปให้มันกิน
กลัวไม่มาไง
ทำไมจะไม่มาวันนี้ไม่ได้ทำงานเที่ยง
เอ้าไม่รู้เหรอ
เอา
ทำงานตอนเย็นก็เลิกงานก็เพ่นเลย
โอ
เขางูงี้คอยว่าขั้บรถมาหรอกได้เดี๋ยวนี้
ย เออมาพร้อมมันดีเลย
คอยยิ่งขี้ข้านขับรถรถเยอะๆคอยย่านรถ
กะว่าจะเอาบกฮุงไปเจ้าจะหาบเจ้ามากินก๋วยเตี๋ยวน้ำแล้วมื้อเนี่ย
แล้วก็แท้
อะก็คนเฮ็ดงานเนาะ ย่านแต่บ่ได้มาก็เลยมาก่อน
บ่คอยคิดว่าจะไปกับเขาให้ลูกกินเด้
เขาจะแล้วเขากลัวรถ
ไปไปไปยายวันดีจะกลับแล้ว
คอยย่านขับรถ
ไอเนี่ยกะว่าล้างจานเสร็จก็
รถหลาย
ไปแล้วพ่อแม่พี่น้องสวัสดีค่
จะไปแล้วเนี่ย
สวัสดีค่ะยายวันดี
ะ เดี๋ยวเดี๋ยววันดีขับรถบ่คล่องขับรถบ่ท่องรถหลายย่าน
รถหลายรถที่เขา
มันดีบอกกูสบายแล้วยายนันไม่ต้องไปด้วย
มื้ออื่นไหวนอกเส้นรถหลายก็เลยย่านรถ
ไปแล้วนี่เดี๋ยวเขาจะไปซื้อของเลยนะ
ไปแล้ว บอกไปไป
อ๋อมีคนมาสั่งอาหารถึงบ้าน
คนสั่งอาหารถึงบ้านเลย
เหรอเหรอเหรอ ไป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 
สั่งสามอย่างอันนี้มา
เหรอ
คอยกินแซ่บแซ่บต้มแซ่บ
เอา
อื้อหือ
เดี๋ยวคอยจะไปให้กับข้าวให้ลูกคอยอีก
จะจะไปบ้านลูกปลาเตเนี่ย
เดี๋ยวเอามุมร้อนๆเลย
บอไปบ้านคอยไปให้ต้มจืดให้เขาน้ำพริกให้พี่นั่นตำให้นี่โลนึงน้ำพริกกะปิ
อ่าโอ้โห
น้ำพริกกะปิ
เบิ่งพี่น้องน้ำพริกกะปิโหลนึง
กินน่ะ
เออ
เลยเนี่ย
คอยตำ
กินน่ะไม่ถึงสองวันหมดแล้ว
ตำ
บ้านนี้
ใส่บักเบื่อพ่วงด้วย
เบิ่งเอาพี่น้อง
เขาได้มะเขือพวงเมื่อวานลูกปลาไป
ประมาณสองกิโล
ฟ้าไปซื้อของไงเขาอยากกินต้มจืดเต้าหู้อ่อน
บ่ บ่เออไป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 รถหลายหลายเอเกนเออเอเกนรถหลายยางแห้งเลย
รถไร
เอ็กเก้นไม่ต้องเข้าหรอกเขาไม่เข้าหรอก
บ่ คอยว่าเขาอีเกตเดี๋ยวคอยเขาหลังโรงเรียน
ตัวยายวันดีพี่น้องให้วันดีเหี่ยวใจส่ง
บ่ย่านย่านรถเขาคนขับรถบ่ท่องพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
บ่ไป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 
อร่อย
เดี๋ยวกุญแจรถอยู่ใส่
เออ
กินกันไปโถถ้าข่อยหูมากข่อยว่าขับรถมาให้ยุ่งยากข่อยได้เดี๋ยวนี้
นั่นแหละฟ้าวอันเบ้าเรื่องกินนี่ฟ้าวแท้ๆ
แท้ดีจะบอกคนดี
ไม่หรอกเขาก็รีบจะไปทำกับข้าวลูกปลาด้วยพอดีลูกปลามีลูกค้ามาที่บ้านก็เลยไม่ได้แล้ว
เออไปไป
เออลูกค้าเขา
เขาก็เลยว่าเออ
ลูกค้า
เดี๋ยว
โอ้ใส่หอดถุงมือพี่น้อง
เขาคอยไปแล้ว
อากาศเย็นเย็นอากาศติดลบพี่น้อง
อากาศติดลบตัวขับขับพวงมาลัยเย็นไปหมดเลย
เออหนาวหนาวจริงๆ
เออ ไปไปจังว่าข่อยมาเห็นรถเจ้ามาพอโตแล้วข่อยว่า
พวงมาลัยมันเย็น พวงมาลัยไม่ได้ warm เหมือนนาฬิกา
พอโตแล้วเนาะ
พอโตแล้วหลายมือบ่พอ
ไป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 มาไหนเขาเจอกัน
ไปไปโชคดีโชคดี
ดีโชคดีโชคดีเดี๋ยวเขาเจอมาเขามาอวยพรก่อนเอออย่างหน้าหวัดดีปีเออเออเออจุ๊บโฟเดี๋ยวว่าพี่น้องอืมเดี๋ยวทีรัก
เดี๋ยวค่อยเจอกันหลังปีใหม่
โอ้ยกลับกล่องบ่ทันพี่น้องมันจูบแก้มจังพอดี
เด้อ เอาเดี๋ยวก็จุ๊บจุ๊บไหมอืม
เอาไหมเอาไหมบอลเห็นอยู่
อืม
อืม
ไม่
โอ้โห
โฟร์ไว้นอกเทนนะคะ
หักกัน หักกันตายฮะเอ้ยนั่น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 ยายนันยายนันมันไส้
เดี๋ยวเดี๋ยวไป นี่นะ
มันนันมันไส้ยายนัน
ขอบคุณแล้วไปแล้วพี่ไปแล้วพี่
เออไปไปไป
ไปไปไปส่งน้องกลับบ้าน
เดี๋ยวเราค่อยโทรกันพรุ่งนี้โทรไปคุยไว้น้องโอมา
โอ้ย
แล้วพี่นันจะไปซื้ออะไรเนี่ย
จะเที่ยวยังซื้อของมาทำให้เขาไง
อ่า
ขับรถกับว่าคล่อง
เขาสั่งกับข้าวสามอย่าง
ไป
ขับรถว่าคล่อง
วันอาทิตย์ห้าคน
เหรอ โอ้
เริ่มเข้ามาตึ๊ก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 แล้ว
เออ เนี่ยแม่ครัว ไปไปไปยายมันดีโชคดีโชคดีพ่อกันหลังไว้นอกเทนเดอร์
ไป
โอเค
ขอให้ได้กระเชียงหลายๆเด้อ
เดี๋ยวปีใหม่แล้วค่อยนัดกบกินเพราะว่ากบยังไม่ได้ทำงานไง
มันนัดที่ชอบอีกแล้ว
ฮะ
เขานัดกัน
วันนี้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปเจอนะ
เออแล้วแต่ อยากจะไปก็ไป
<laughs>
วันดีตั้งมันจะล้มหรือเปล่านะมีอะไรหรือเปล่าตะกร้ามีไหมอะไรดันเปล่า เออหาอะไรดันด้วยเดี๋ยวมันกิ้ง
อากาศก็เย็นเย็นพี่น้องเป็นน้ำแข็งเบิดทั้งนอก
เย็น แต่มันก็ยังโอเคนะอากาศนี้ยังโอเคนะแต่ถ้ากลางคืน
โอ้ยยายนันนี่โอเคตลอดละยายนันเนี่ย
กลางคืนนี่เดี๋ยวนั้นดูแต่งตัวสิ
ดูยายนันแต่งตัวโอ้โหท้าทายจริงๆ
มื้อนี้อากาศเย็นมื้อนี้อากาศเย็นไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปไปค่อยๆขับ
ท้าทายไปไปไปบ๊ายบายบ๊ายบายโชคดีโชคดี
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
รีบบอกเลยไม่ต้องหนูไม่พาไปซื้อของแล้วบอกไม่ได้ให้พาไปซื้อของ
รีบบอกเลยพี่พาไปซื้อของไม่ไปฮะรถเยอะยานรถ
แค่ไหม รถเยอะวันนี้รถ
ยานจอดรถ
คุณละเบื่อเบื่อจริงๆ
<laughs> ไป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  ไปเราเข้าบ้านพี่นันเย็น
เชนิกูดโอมาด้วยเวียนาเชนิกูด
เข้าบ้านเข้าบ้านเย็นเย็นเดี๋ยวไม่สบาย
ไม่เป็นไรหรอกโอ้โหนี่อาจารย์ละถ้วยจบ
ก๋วยเตี๋ยวเป็ดยั่วๆจ้า
อืม
ถ้วยใหญ่ๆอีกแล้วพี่น้อง เมื่อวานนี่กินอันขนมจีนน้ำเงี้ยวถ้วยบางใหญ่นั่นกันเบิดยายนั่นยังเงิดอยู่ว่ากินไปไว้ซ้ายแล้วว่ามื้อนี้มากินก๋วยเตี๋ยวเป็ดอีกพี่น้องมามามากินน้ำกันพี่น้อง
เออ จริงๆต้มแค่
มามาพี่น้องมากินน้ำกันก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวซ้ำยักษ์อีกแล้วมื้อเนี้ย
อืม
ซ้ำยักษ์ก๋วยเตี๋ยวเป็ด
ปีกหนึ่งดูสิปีกใหญ่ใหญ่
<laughs> เฮ็ดงานอยู่พี่น้องยายนั่น
ลาปากลาปาก
ยายนั่นเขียนไปว่ามากินก๋วยเตี๋ยวเป็ดเด้อฉันเลิกงานเพนเลย
อืม
มาพอยายวันดีพอดี ยายวันดีไปแล้ว รถหลายพี่น้อง
ก็เลยเอาตีนเอาปีกออกมาเพิ่มอีกทีแรกทำสามปีกสิสามปีกสามคนพ่อแม่ลูกคนละปีกก็จุกแล้วอะ
อืม อืม
เปลี่ยนเมนูให้เราอีกให้เราผัดเม็ดมะม่วงไก่
เนาะ
ข้าวผัดมันก็เป็นธรรมดาเขาบอกให้เออบัวเราชุมเขาไง
อืมอืม
ก็เลยเออข้าวผัดไม่เอา ห้าคนวันอาทิตย์ ยี่สิบหกตอนเที่ยง อร่อยเนาะ
มีแห้งพี่น้องชื่นใจ
น้ำมันแซ่บต้มแบบ
ชื่นใจชื่นใจ
อืม ใครเขียนมาวะ
อากาศข้างนอกก็เย็นเย็นพี่น้องเป็นน้ำแข็ง
อืม อืม
มาสดก๋วยเตี๋ยวเป็ดห่อนๆนี่โอ้ยไม่แห้ง
อืม
ทำไมลิซ่าเข้าบ่ายวันนี้เอ้ยเข้าเช้าอ่ะ
ก็เข้าบ้านมาสองวันจันทร์อังคาร เข้าเช้า <coughs> จันทร์อังคารพุธ
โอ้โหเมื่อคืนกลับมาดึกก็ตื่นเช้าไปทำงานอีก
ใช่ก็ต้องตื่น เช้าแล้วก็พรุ่งนี้เข้าเช้าแล้วก็หยุดยี่ห้ายี่หกหยุด ยี่ห้ายี่หกหยุด
ยังดีนะได้หยุดไปนอกเถอะนะ
อืมอืม
แซ่บพี่น้อง
แซ่บแซ่บแซ่บกินเลย อยากกินอีกนะแต่กินไม่ได้แล้ว
ให้ร่ำให้รวยพี่นั่นยายนันให้ร่ำให้รวยเด้อ
เพราะว่าเออสาธุ จ้ะให้มีลูกค้าเข้าปังปังปัง
เออให้มีลูกค้าเข้ามานี่ก็ได้
ทั้งนวดทั้งอาหาร
เฮ็ดอาหารอีกแล้วพี่น้อง
ค้าสั่งมามาถึงบ้านเลยกดกิ่ง กำลังจะกินก๋วยเตี๋ยวสักเข้าปากอ้างนะมาอีกแล้วมันจะกินก๋วยเตี๋ยวปุ๊บลูกค้าเลยดีจัง
เนาะ นะ อืมอืมอืมลูกค้านวดลูกค้ากับข้าว
บอกข้าวด้วยนวดด้วยซื้อกุ้ยช่าย
อือฮึอือฮึ นี่นี่ไปวันเนี่ยเฮ็ดแต่งาน ดีนะ มีเพื่อนดีเฮ็ดแต่กับข้าวให้กินพี่น้องเลิกงานมากก็ได้กินเมื่อวานนี่ก็ยังยังวันดีไปส่งฮอดบ้าน
อืมอืม ดีรีบกลับเลยกูดีใจแล้ว
เออ วันนี้ก็ว่าสิส่งฮอดบ้านอีกแหละแต่ว่าหันได้ไปบ้านมาก่อนก็เลยได้มากินเองอยู่พี่ใส่ถุงมาแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เดี๋ยวก๋วยเตี๋ยวไปส่งอีกมื้อนี้ก็ได้ ยันค่ำยันรถหลายก็เลยเฝ้ากลับ เพิ่นขับรถเป็นไหมพี่น้อง
สองปีแล้วไม่ใหม่ใหม่แล้ว
สองปีแล้วแต่ไม่ค่อยได้ขับไง
สองปีแล้วไม่
<laughs> ขาดแต่ยาน
กลัวไปแต่ที่ทำงานอย่างเดียว
อืม
บอกจะไปซื้อของหนูไม่ส่งพี่ซื้อของนะบอกไม่ได้ให้ส่ง
<laughs>
<laughs> ไม่ได้ให้ส่งรู้อยู่ ว่าไม่ขับ แค่นั่งรถติดไปด้วย
เขาในเมืองย่านพี่น้องแต่ว่ามาบ้านยายนั่นไกลๆบ่ย่านรถขับไวๆบ่ย่านเงืดยายบันดี
เขาในมือกลัว อืม
ทางไกลบ่ย่านแต่ว่าขับในเมืองย่าน
เผามะเขือไว้เนี่ยว่าจะกินเนี่ยพอดีเลยมีน้ำพริกไว้หน่อยนะ เนี่ยกินกับมะเขือเผาเนี่ย
อ๋อจะทำอะไรอ่ะ
กินมะเขือเผาไง
ลืมเลยมั้งตั้งกล้องน้องนะ
อุ้ยพี่ลืมบังถนัดเลยโทษนะคะ
ลืมเลยมั้งนะ
ตัวเล็กค่ะ
เออตัวเล็กๆ
กินกินได้นี่ต้องกินน้ำส้มอันนี้
เหรอนั่นบอกช้าไปแล้ว
อืม น้ำส้มพริกอันนี้จะอร่อย
บอกช้าไปแล้วทำไมไม่บอกพรุ่งนี้เลยพี่
ลืมไปบอกไม่ทัน
นะมีแดกมีดันอีกพี่น้อง
มีแดงมีดังมีแดกมีดักอีก
เห็นบอกพี่น้องถ้วยบางใหญ่ หน่อยไปที่สีเหลือ <laughs> แซ่บหลายพี่น้อง อากาศหนาวๆสดก๋วยเตี๋ยว มีแห้งขนาดพี่น้อง โอเคเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็พาพี่น้องมากินก๋วยเตี๋ยวบ้านยายนั่นอีกแล้วถึกใจก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายไพวัลย์นั้นมาด้วยจ้ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ เอามามามา
สวัสดีค่ะ
<laughs>
ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์นะคะกดกระดิ่งกิ้งกิ้ง